ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มอูราโนซอรัส ซึ่งผมมาตอบคำถามที่อาจารย์ได้ให้คำถามไปในสัปดาห์แล้วคือ ข้อ 1 คือมัคคิเวลลี่มีทัศนคติและมุมมองต่อการใช้ความโหดเหี้ยมและความรุนแรงในการเมืองการปกครองอย่างไร และมาคิเวลลี่มีคำแนะนำอย่างไรบ้างในการใช้ความรุนแรงและความโหดเหี้ยมในการปกครอง พร้อมยกตัวอย่างตามที่ท่านเข้าใจพอสังเขป ก่อนอื่นต้องมาแนะนำก่อนว่ามัคคิเวลลี่นี้เป็นนักปรัชญาทางรัฐศาสตร์ ซึ่งมีอิทธิพลต่อความคิดและอุดมการณ์ของนักการเมืองในทุกยุคทุกสมัย และยังเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักคิดที่ไร้ศีลธรรม และบางทีก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักคิดที่กล้าหาญ เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดคือความจริงที่ไม่มีใครในโลกเคยพูด เพราะเขาพูดถึงในเรื่องของธรรมชาติ ที่แท้จริงของมนุษย์ในทางการเมืองอย่างตรงไปตรงมา และมัคคิเวลลี่ซึ่งได้เสนอความคิดหรือทัศนคติในทางการเมืองแบบใหม่โดยสนับสนุนการใช้อำนาจและความรุนแรง ถ้ามองเผินๆอาจจะเป็นคำสอนของปีศาจหรือพ่อมด เพราะวิธีการของเขาเพื่อความอยู่รอดทางสังคมการเมือง และมัคคิเวลลี่นั้นได้ให้คำแนะนำการปกครองกับคุณธรรมเป็นคนละเรื่องกันเท่านั้นเอง ผู้ปกครองควรคิดถึงประโยชน์ของรัฐเป็นสิ่งสูงสุดมากกว่าประโยชน์ของตนไม่กี่คนหรือคนบางกลุ่ม ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของรัฐ ครั้งต้องผิดสัญญาหรือโกหกก็ต้องยอมทำ ยกตัวอย่างเช่น สัญญาว่าจะช่วยรัฐข้างๆ ต้านมหาอำนาจ แต่พอมหาอำนาจมารุกรานจริง เห็นว่าไม่ไหวแน่อาจจะต้องผิดสัญญาเพื่อรักษารัฐครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายนินัสรุดดินแมรอคณะรัฐศาสตร์เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามข้อ 2 กันนะครับ สภาวะธรรมชาติก่อนเกิดรัฐมีลักษณะอย่างไร และทฤษฎีสัญญาประชาคมของโทมัส ฮอบส์ได้อธิบายการก่อเกิดของรัฐไว้อย่างไร และอธิบายสิทธิอำนาจขององค์อธิปัตย์ไว้ว่าอย่างไร และท่านเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร พร้อมยกตัวอย่าง อย่างแรกเลยก็คือสภาวะธรรมชาติก่อนเกิดรัฐมีลักษณะอย่างไร ธรรมชาติสร้างมนุษย์ให้มีความเท่าเทียมกันทั้งร่างกายและจิตใจ ส่วนของร่างกายมันอาจจะมีอ่อนแอบ้าง แข็งแรงบ้าง ตัวเล็กบ้าง ตัวใหญ่บ้าง แต่ในที่นี้มันมีความเสมอภาคอันหนึ่งอย่างหนึ่งที่แบ่งโดยธรรมชาติของมนุษย์นั่นก็คือ ถ้ามีความขัดแย้งหรือการแย่งชิงอะไรก็ตามที่มันมีค่า มนุษย์ก็จะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมา ไม่ว่าจะ ไม่ว่าตัวเองจะอ่อนแอกว่าหรือจะต้องต่อสู้กับมนุษย์ที่แข็งแกร่งกว่า แต่มนุษย์ก็จะหาทางเพื่อที่จะได้มัน ไม่ว่าจะใช้แผนการหรือพรรคพวกต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มนุษย์ให้เรามาก็คือการที่จะเอาชนะ และฮอบได้บอกอีกว่ามันมีกฎระเบียบในการควบคุม แต่มนุษย์ก็คือมนุษย์นะครับ จะใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเองเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง อย่างเต็มที่ ถึงแม้มันจะมีกฎธรรมชาติก็ตาม เช่นอยากได้อะไรก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกล และมนุษย์ก็จะกำจัดทุกอย่างที่ขวางหรือเป็นอุปสรรค ในสภาวะนี้เองก็ทำให้ทุกคนไม่มีความปลอดภัยในการที่จะใช้ชีวิต เพราะทุกเวลาอาจจะนำไปสู่การเข่นฆ่ากัน หรือเกิดสภาวะสงครามกันเลยก็ว่าได้ครับ เพราะสิ่งที่ทุกคนต้องการไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง สิ่งของมีค่า มันทำให้มนุษย์ฆ่ากันได้ แย่งชิงกัน สุดท้ายนี้ สภาวะธรรมชาติก่อนเกิดรัฐของฮอบก็คือเต็มไปด้วยความโหดร้ายและมนุษย์จะมีอายุสั้น แต่มนุษย์นั้นมีความต้องการที่จะอยู่ต่อไป ก็เลยต้องออกจากสภาวะที่เหี้ยมโหด ความแค้น ความจน และก็การเข่นฆ่ากันอะไรต่างๆ ก็เลยต้องมาทำข้อตกลงร่วมกัน นั่นก็คือพอได้ข้อตกลงแล้ว ก็ต้องมีคนมาทำหน้าที่ในการรักษาข้อตกลงอันนี้ไว้ นั่นก็คือองค์อธิปัตย์ครับ อย่างที่สองทฤษฎีสัญญาประชาคมของโทมัส ฮอบส์ได้อธิบายการก่อเกิดของรัฐไว้อย่างไร สัญญาประชาคมของฮอบส์เป็นสัญญาที่ประชาชนทำร่วมกัน ตกลงร่วมกัน ว่าจะอยู่กันอย่างไร ให้มีความสันติ นั้นแสดงว่าสัญญาประชาคมของฮอบส์ไม่ใช่สัญญาขององค์อธิปัตย์ แต่องค์อธิปัตย์มีหน้าที่ออกกฎหมายเพื่อทำสัญญานี้ไม่ให้ผู้ถูกละเมิดโดยประชาชนด้วยกันเอง สำหรับฮอบส์รัฐหรือจักรภพที่เกิดขึ้นมีสองชนิด 1. ประชาชนทำสัญญาร่วมกัน 2. รัฐองค์อธิปัตย์ อย่างที่สามก็คือ อธิบายสิทธิอำนาจของอธิปัตย์ไว้ว่าอย่างไร และท่านเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร พร้อมยกตัวอย่างตามความเข้าใจของท่านโดยสังเขป อย่างแรกเลย องค์อธิปัตย์มีอำนาจอะไรบ้าง อย่างแรกเพื่อให้การรักษาความปลอดภัยและความรุ่งเรืองของรัฐหรือของจักรภพ องค์อธิปัตย์จะต้องมีอำนาจผู้เดียวและแบ่งแยกอำนาจไม่ได้ อย่างสององค์อธิปัตย์มีอำนาจทั้งในทางนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ ตลอดจนการควบคุมทางทหารและการเก็บภาษีอากรด้วยครับ การใช้อำนาจองค์อธิปัตย์เช่น การใช้อำนาจโดยสมบูรณ์ ปัจเจกชนไม่มีสิทธิในการโต้แย้ง ทั้งนี้เพื่อให้การบังคับการใช้อำนาจขององค์กรอธิปัตย์เป็นการใช้อำนาจโดยสมบูรณ์ ปัจเจกชนไม่มีสิทธิในการโต้แย้ง ทั้งนี้เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพสูงสุด เช่น เป็นการประกันสันติภาพให้กับประชาชนอย่างมั่นคง เห็นด้วยหรือไม่ ไม่เห็น สำหรับผมก็คือไม่เห็นด้วยครับ เพราะฮอบให้อำนาจโดยมีแค่เงื่อนไขเดียวหรือกรอบเดียว นั่นก็คือห้ามใช้อำนาจนั้นทำร้ายประชาชน ซึ่งผมอาจจะมองว่าไม่พอ ถ้าเรามองในสังคมปัจจุบันอาจจะต้องมีเรื่องอื่นๆอีกเพื่อให้รัฐตอบสนองประชาชนได้ครับ ตัวอย่างเช่น สมมตินะครับ ประเทศ A มีกษัตริย์ที่มีอำนาจสูงสุด แต่สนใจแค่เรื่องการรักษาความปลอดภัยหรือความมั่นคงของรัฐเพียงอย่างเดียว ซึ่งมันอาจจะไม่พอถ้าเรามองในสังคมปัจจุบัน อาจจะต้องมีเรื่องอื่นๆเพิ่มอีก เพื่อให้รัฐตอบสนองความต้องการของประชาชนมากขึ้น